สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้ว่ามีคู่ไหนที่น่าติดตามและน่ารับชมกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลไวเคาส์ลีกาของฟินแลนด์ อินเตอร์ตูคูเสมอกานิสตันไป สอง ประตูต่อ สอง โดยทางด้านอินเตอร์ตูคูนั้นได้ สอง ประตูครับ จากทางด้านของทีโมสตาวิสกี้นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด อีกลูกจากการทำเข้าประตูตัวเองของซาคุเฮอร์คาเนนนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วนทางด้านกานิสตันได้ สอง ประตูครับ จากการทำประตูของซาคุเฮอร์คาเนนนาทีที่ สามสิบสอง และ แปดสิบสอง จบเกมคู่นี้นะครับ อินเตอร์ตูคูเสมอกานิสตัน สอง ประตูต่อ สอง มาต่อกันที่ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์ก ลิงบี้พ่ายโคปาเฮเกนไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง โดยทางด้านโคปาเฮเกนนั้นได้ สอง ประตูครับ จากทางด้านของออรีออสการ์สันนาทีที่ เจ็ด และทางด้านของโมฮัมเหม็ดเอยูนุซี่นาทีที่ สามสิบ จบเกมคู่นี้นะครับ ลิงบี้พ่ายกับทางด้านโคปาเฮเกน ศูนย์ ประตูต่อ สอง มาดูในส่วนของโปรแกรมที่จะลงเตะในค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะครับ บอนคานี่จะพบกับฮัมลูสปาร์ตัน คู่นี้จะเตะเวลา ห้าทุ่ม และอีกคู่ครับดิเฟอร์เดนสเก้นะครับ จะพบกับทางด้านออสดาเบซี่ คู่นี้จะเตะเวลาเที่ยงคืน ในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับ วันนี้มีลงสนามเช่นกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของโบโดกิมพบกับลีการ์ด เอฟ เอส คู่นี้จะเตะเวลา สี่ทุ่มพาเนวิซิสจะพบกับทางด้านของ จากโกเนียนะครับ คู่นี้เตะเวลา สี่ทุ่มครึ่ง ลิงคอนเลดอิมพบกับการาบักครับ คู่นี้เตะเวลา ห้าทุ่ม ฮาโปเอลนะครับ จะพบกับทางด้านเปโตรคุป คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรง มันโม่พบกับ เค ไอ ครับ เตะเวลาเที่ยงคืนตรง สเตโอบูคาเรสต์พบมัคคาบี้เทลอาวีครับ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ยู อี ซันตาโคโลมาครับ พบกับมิเทแลนด์ คู่นี้เตะเวลาตีหนึ่ง เดนาโมเคียฟพบกับปาติซานเบลเกตนะครับ คู่นี้เตะเวลาตีหนึ่ง เฟเรวารอสซี่นะครับ จะพบกับด้านเดอะนิวเซนนะครับ คู่นี้เตะเวลาตีหนึ่ง ลูกาโน่พบเฟเนบาเช่เตะเวลาตีหนึ่งครึ่ง และคู่สุดท้ายแซมล็อกโรเวอร์พบสปาร์ตาปาร์คนะครับ คู่นี้เตะเวลาตีสอง โอเคนะครับผมนี่กับการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา รวมถึงโปรแกรมการแข่งฟุตบอลที่จะลงเตะกันในค่ำคืนนี้ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ